មើលទងចិត្តចិនហើយពួកអាសៀមចង់បរាយឯងប្រយ័ត្ន។
โอ้โห ตอนนี้เขมรมามุกใหม่นะครับ ล่าสุดมีการแห่ติดธงชาติจีน ที่บริเวณตึกปอยเปตกันยกใหญ่เลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการกดดันไม่ให้ไทยเนี่ยกล้าหย่อนพัสดุจาก F16 หลังจากที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโอ้โหวิ่งกันพล่าน เพราะไทยเราเนี่ยหย่อนไปแล้ว 2 ลูก จนลาบเป็นหน้ากลอง ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนางหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงประเด็นที่ตอนนี้โอ้โหคนเขมรเขากำลังสนอกสนใจกันเป็นอย่างมาก แต่ว่ามันจะมีอยู่2เรื่องที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่ เรื่องแรกก็คือในช่วงเช้าของวันนี้เลยนะครับ อยู่ดีๆประมาณสัก10 โมงเนี่ยก็มีเสียงบึ้มบั่มเกิดขึ้นที่ปอยเปตซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเขมรวิ่งกันตีนแตก ตกอกตกใจกันเป็นอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกเนี่ยพวกเขาคิดว่าแก๊สระเบิด แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ ทางรัฐบาลกัมพูชาได้มีการออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าประเทศไทยได้มีการนำ F16 ขึ้นฟ้าแล้วก็หย่อนพัสดุลงมาที่ตึกแห่งหนึ่งในปอยเปตนะครับ ซึ่งพัสดุที่ส่งมาเนี่ยมันจะมีอยู่2พัสดุทำให้ได้รับความเสียหายจนตึกเนี่ยพังทลายเสียหายในทันที แต่ว่าดูจากภายนอกเนี่ยอาจจะเห็นว่าไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมาย แต่ถ้าดูจากภายในเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหายไปทั้งแถบ และหลังจากนั้นไม่นานนะครับทางทหารไทยเราก็มีการออกมาเปิดเผยว่ามันเป็นเรื่องจริง ที่ทางทหารไทยเนี่ยนำพัสดุไปส่งที่อาคารแห่งนั้น เพราะอาคารแห่งนั้นเนี่ยไปสืบเสาะได้ว่ามันเป็นแหล่งรวมของ BM21 รวมถึงมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ มากมายในการเอาไว้ต่อสู้กับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นโดรนเป็นกระสุนเป็นอาหาร ซึ่งทางไทยแล้วเนี่ยได้มีการตรวจสอบแล้วว่าอาคารแห่งนี้มันเป็นฐานที่ตั้งของกัมพูชา แล้วก็เป็นแหล่งสะสมเครื่องไม้เครื่องมือพวกของลงของเล่นอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ก็เลยจัดส่งไปรษณีย์ไป2ลูกอิ่มๆ หลังจากที่จัดไปเนี่ยก็มีการเปิดเผยภาพจากกัมพูชาเองนะครับว่าอุปกรณ์ภายในตึกเนี่ยหายไปทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรเหลือเลยสักอย่างเหลือแต่ขี้ผง อันนี้ก็คือเรื่องแรกนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เอง มันมีประชาชนในปอยเปตเนี่ยทั้งคนจีนและก็คนกัมพูชา ออกมาแห่ทำคอนเทนต์ปักธงชาติจีนเอาไว้บนตึกกันซะอย่างนั้น คือเรื่องนี้เนี่ยมันแยกออกเป็น2ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ ที่พวกเขาปักธงเอาไว้บนตึกเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าต้องการที่จะให้ทหารไทยนั้น รับรู้ว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ในตึกเนี่ยมันไม่ใช่คนเขมรแต่เป็นคนจีนนะครับ ไม่ต้องการให้ไทยใช้ F16 ในการโจมตี ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือน่าจะเป็นคำสั่งของฮุนเซนนั่นแหละที่ออกมาบอกว่าให้เอาธงชาติจีนไปปักไว้บนตึกเหล่านั้น เพราะในตอนนี้เนี่ยประเทศไทยกำลังมีการพูดคุยกับรัฐบาลจีนอยู่นะครับเกี่ยวกับการยุติการประทะในครั้งนี้ แต่ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าเสี่ยหนูยังไม่ได้รับการติดต่อจากรัฐบาลจีนแต่อย่างใด ซึ่งฮุนเซนเนี่ยอาจจะคิดว่าถ้ามีธงชาติจีนปักอยู่บนตึกเหล่านั้นเนี่ยไทยอาจจะไม่กล้าส่งพัสดุไปนะครับ เพราะถ้าส่งพัสดุไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการดูถูกคนจีนอะไรประมาณนี้ อย่างไรก็ตามนะครับฮุนเซนอาจจะไม่ทราบนะครับเมื่อวันที่ผ่านมามันมีการประชุมเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชา จากผู้นำทั่วทั้งโลกนะครับโดยมีการจัดประชุมขึ้นที่ประเทศไทยนี่แหละ แล้วก็มีผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมประชุมด้วยนะครับเกือบ 30 ประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีประเทศจีนด้วย แต่ว่าไม่มีกัมพูชานะ และมติก็ออกมาเป็นเอกฉันท์ว่าทั่วโลกนี้ต้องการให้ไทยเป็นตัวแทนในการปราบปรามพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาให้มันหมดนะครับให้มันเหลือแต่ตอ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนเขมรณปัจจุบันนี้พวกเขายังคงมั่นใจว่าถ้ามีธงชาติจีนปักอยู่ที่ตึกบนนั้นเนี่ยทหารไทยจะไม่กล้าที่จะส่งพัสดุไปที่ตึกเหล่านั้นอย่างแน่นอน เพราะประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆที่ยังต้องพึ่งพาอาศัยการสนับสนุนจากประเทศจีน ถ้ามีธงชาติจีนธงชาติจีนเหล่านั้นจะคอยปกป้องชาวกัมพูชาต่อไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ โอ้นะก็งงกับเขมรเขาเหมือนกันนะก่อนหน้านี้ไม่พอใจที่ธงชาติจีนเนี่ยมันมีในกัมพูชา และเรียกร้องให้เอาธงชาติจีนเนี่ยออกไปให้หมด แต่ตอนนี้ดันทำคอนเทนต์ติดธงชาติจีนกันซะอย่างนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เริ่มทำคอนเทนต์ติดธงชาติจีนบนตึกปอยเปตเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าอยากจะรู้ว่าไทยจะกล้าใช้ F16 หรือเปล่า ถ้ามีธงชาติจีนอยู่แบบนี้ เพราะถ้าใช้มั่นใจว่าจีนจะไม่ยอมอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจีนเคยใช้กลยุทธ์นี้แล้วในการเอาตัวรอดมาแล้วครั้งหนึ่งในปี 1931 ในตอนที่พวกเขาเคยทำสงครามกับญี่ปุ่น ชาวจีนเหล่านั้นกำลังยกธงเพื่อบอกให้ประเทศไทยรับรู้ว่าตอนนี้มีคนจีนอาศัยอยู่ที่นั่น และเป็นการบอกใบ้ว่าอย่าทำลายตึกเหล่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้ามีธงเหล่านั้นติดอยู่บนตึกเชื่อมั่นว่าพวกเสียมพวกเขาจะไม่กล้าแตะต้องแม้แต่นิด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนจีนพวกเขาต้องการเอาชีวิตรอดเพราะคนจีนบางคนเข้ามาทำธุรกิจในกัมพูชา ก็เข้ามาอย่างถูกกฎหมายและทำธุรกิจที่ถูกกฎหมาย พวกเขาคงกลัวว่าประเทศไทยจะมาว่าพวกเขานั้นเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปซะหมด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรกันเนี่ยเป็นอะไรที่แย่มากๆ ประเทศจีนต้องปักธงชาติจีนเอาไว้บนผืนแผ่นดินกัมพูชา เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ประเทศไทยนั้นโจมตี นี่มันคือการดูถูกกัมพูชาชัดๆ เราไม่ต้องการให้ธงชาติจีนปักอยู่ในประเทศของเรา และเช่นเดียวกันเราก็ต้องนำสกายเน็ตหรือว่าเครื่องปล่อยตาข่ายดักปลาช่อนเอามาดักจับ F16 ของพวกเขาได้แล้ว ไม่ต้องไปเกรงใจว่าจะทำอาวุธของอเมริกานั้นพังเสียหาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามาดูกันซิว่าประเทศไทยจะกล้าส่งพัสดุไปที่ตึกเหล่านั้นหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวิธีนี้ถือเป็นวิธีที่ดีมากๆ ถึงแม้เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่มีธงชาติจีน อยู่บนพื้นแผ่นดินของเรา แต่มันก็เป็นการป้องกันไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยทำลายตึกเหล่านั้น เราขอเรียกร้องให้คนจีนทุกคนออกมาผูกธงชาติของพวกคุณเอาไว้บนตึกของเราทุกตึก เพราะอย่างน้อยก็เป็นการป้องกันตึกในปอยเปต คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าประเทศไทยจะกล้าพังตึกเหล่านั้นหรือเปล่า เพราะประเทศจีนถือว่าเป็นเจ้านายของประเทศไทยอีกหนึ่งประเทศ ถ้าพวกเขากล้ามั่นใจว่าจีนจะไม่อยู่นิ่งเฉย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรที่จะผูกธงชาติของกัมพูชาเอาไว้ข้างๆ เพราะที่นี่คือพื้นแผ่นดินของกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดีเลยตอนนี้เราต้องการให้ตึกทุกตึกในปอยเปตมีธงชาติจีนติดอยู่บนนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรเราก็ควรจะฉลาดเราต้องช่วยกันติดธงชาติจีนให้มันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลองดูว่าเสียมพวกเขาจะกล้าไหม ถ้าพวกเขากล้านั่นคือหลักฐานชั้นดีที่พวกเขาประกาศพร้อมจะขัดแย้งกับประเทศจีน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อเถอะถึงแม้จะมีธงชาติจีนพวกเขาก็จะไม่หยุด ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะไม่ฟังใครอีกต่อไปแล้ว พวกเขาแค่ต้องการที่จะได้แผ่นดินของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศของฉันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันต้องมานั่งดูชาวต่างชาติ ติดธงชาติของประเทศอื่นบนพื้นแผ่นดินของตัวเอง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้โดนประเทศอื่นนั้นทำลาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงจะเอารูปสีจิ้นผิงไปวางไว้บนตึกพวกเขาก็ไม่สนใจ เพราะขนาดเซ็นสัญญากับโดนัลด์ทรัมป์พวกเขาก็ไม่ปฏิบัติตาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าประเทศจีนจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ถ้าประเทศไทยนั้นพร้อมที่จะพังตึกของคนจีน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านอกจากจะมีธงชาติจีนแล้วทุกๆบ้านทุกๆตึกในกัมพูชา จะต้องมีธงชาติทั้งของจีนและของอเมริกาเพื่อป้องกันการถูกทำลายก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะตอนนี้ก็มีการรณรงค์กันให้บ้านทุกบ้านเนี่ยติดธงชาติจีนแล้วก็ธงชาติอเมริกาอะไรประมาณนี้ แต่หลักๆก็จะเป็นธงชาติจีนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะคนเขมรเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดหวังกับโดนัลด์ทรัมป์ เพราะดูเหมือนกับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะไม่ช่วยเหลืออะไรพวกเขาเลย ตอนนี้ก็เลยหันไปซบฝั่งจีน สลับไปสลับมาอยู่แบบนี้นะครับ เวลาจีนไม่ช่วยก็ขออยู่ฝั่งอเมริกา พออเมริกานิ่งเฉยก็ขอมาอยู่ฝั่งประเทศจีน เปลี่ยนสีกันอย่างไวนะ อันนี้แถวบ้านน้าเนี่ยเขาเรียกว่าพวกลิ้นสองแฉกนะครับ ก็ไปคิดดูเองก็แล้วกันว่าอะไรที่มันเป็นลิ้นสองแฉก แล้วเวลาหาอาหารเนี่ยก็จะต้องลากลงไปกินในน้ำ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วย ส่วนสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลย สวัสดีและสวีดัสจ้า